ที่เห็น ด้านหลังนี้ก็คือ CD3 หรือ Calendar 3 Calendar 3 ส่วนนั่นก็คือ Storage Tank วัตถุดิบเป็น DOP และ DINP ส่วนด้านนี้ก็คือระบบต้นกำลัง ก็คือ boiler แต่เชื้อเพลิงที่ใช้เตาตัวนี้ใช้เป็นกะลาปาล์ม เชื้อเพลิงกะลาปาล์มแต่ณปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันถูกลง จึง หยุด เตา boiler ที่ใช้กะลาปาล์มไปเดิน boiler ที่ใช้ น้ำมันเตา ก็เลยหยุดไว้ก่อน ส่วนเชื้อเพลิงที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือกะลาปาล์ม ก็คือข้างหลังนี้ ข้างหลังนี้ แล้วเดินไปดู นี่คือกะลาปาล์ม ใช้ ลำเลียง เข้า conveyor นี้ แล้วก็ลำเลียงขึ้นเตา นี้ เป็นพลังงาน จากธรรมชาติ มาดู หน้าตาอีกทีหนึ่ง นี่คือรูปร่างหน้าตาของกะลาปาล์ม ก็คือ ปาล์มน้ำมันนั่นแหละ แต่ boiler นี้ดับไว้ก่อนไปเดิน เตาที่ใช้เชื้อเพลิง น้ำมันเตา เพราะเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือน้ำมันถูก Calendar 3 Calendar 3ส่วนดูข้างล่างนี้นิดนึง ที่เขียวนี้ก็คือผักบุ้ง แต่พื้นอาจจะเลอะน้ำมันไปหน่อย เลอะน้ำมัน Storage Tank แล้วก็ Calendar 1 2 ก็คือโรงงานนั้นมี Calendar 1 Calendar 2 ส่วนที่เห็นที่เป็นท่ออยู่นี้ สีเขียวก็คือระบบน้ำ cooling หรือระบบน้ำเย็น แล้วก็จะมีท่อสีแดงเล็กๆ แล้วก็มีฉนวนหุ้ม ท่อที่มีฉนวนหุ้ม แล้วก็มีท่อสีแดงแต่ท่อสีแดงในภาพคงจะมองไม่เห็น ก็คือเป็นท่อน้ำมันเตา ที่เดินไปจาก boiler ไม่ใช่ท่อน้ำมันเตา ท่อน้ำมันความร้อน ที่ถ่ายโอนความร้อนไปให้เครื่องจักร ไปแหละ เดินเข้ามาจาก boiler คือ boiler ตอนนี้เดินน้ำมันเตาก็คือเตานี้ แล้วก็โซนนี้ก็คือเป็นโซน cooling โซน ระบบน้ำเย็น อีกมุมหนึ่งที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือ storage tank ที่พูดถึง calendar 3 นั่นคือเตา boiler ที่เดิน เชื้อเพลิงกะลาปาล์ม ส่วนตรงนี้ก็คือบ่อกะลาปาล์มแต่กี้นี้ บ่อกะลาปาล์ม ส่วนท่อข้างบนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือ ระบบท่อน้ำเย็นแล้วก็ท่อน้ำมันร้อนที่เดิน ถ่ายโอนความร้อนให้เครื่องจักร ที่รับน้ำมันร้อนจากเตาบอยเลอร์ นี่มองอีกมุมหนึ่ง